เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 5 เมษายน 2565 ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นำคณะประกอบไปด้วย นายวัชระเกตพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว นายอำเภอเมืองลพบุรี นายแพทย์สุชินคันสอน นายแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ตรวจเยี่ยมประชาชนที่มาลงทะเบียนเพื่อทำการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 โดยมีนายจำเริญสระชีพ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลพบุรี ให้การต้อนรับสำหรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในครั้งนี้ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรีแห่งนี้ ทางสำนักงานสาธารณสุขได้ร่วมกับโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช จัดบุคลากรแพทย์และพยาบาลมาทำการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนที่ Walk in เข้ามาฉีดตั้งแต่เข็ม 1 ถึงเข็ม 4 และนอกจากจะมีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุแล้ว ในวันนี้ก็มีเด็กๆที่มีอายุตั้งแต่ 5 ขวบขึ้นไป มาทำการฉีดวัคซีนโควิด -19 อีกด้วย ในเวลาต่อมานายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า การฉีดวัคซีนโควิด -19 โดยการขอใช้ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองในครั้งนี้ เป็นการตั้งศูนย์เฉพาะกิจทำการฉีดในวันนี้เพียงวันเดียวเท่านั้น และจากการตรวจสอบพบว่ามีประชาชนมารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 แบบ Walk-in กันเป็นจำนวนมาก เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าประชาชนที่อยู่ในเขตเมืองและชุมชนต่างๆ มีความสะดวกในการเดินทางทำให้ตื่นตัวมารับการฉีดวัคซีนกันเป็นจำนวนมาก และทางจังหวัดก็จะร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรี จัดให้มีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนที่นี่อีกเร็วๆนี้ ทางด้านนายจำเริญสระชีพ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลพบุรีได้กล่าวว่า ทางเทศบาลเมืองลพบุรี ยินดีให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดลพบุรี และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ที่จะใช้สถานที่ดังกล่าวของเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นสถานที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 เรามีสถานที่เหมาะสมทั้งในโดมและมีอากาศถ่ายเทสะดวกและศาลาประชาคมขนาดใหญ่ที่ติดแอร์เย็นสบาย และเทศบาลเมืองยังอยู่ในตัวเมือง การคมนาคมก็สะดวก ประชาชนที่เดินทางมาฉีดก็สะดวกสบายในการเดินทาง และทางผมเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ และจะแจ้งไปยังตำบลต่างๆ ที่มีความคุ้นเคยกับผู้บริหารท้องถิ่น ประชาสัมพันธ์ให้ประชากรรณรงค์มาทำการฉีดวัคซีนกัน ให้มากๆ นอกจากเทศบาลเมืองให้ใช้สถานที่สำหรับฉีดวัคซีนแล้ว ยังมีห้องประชุมที่เปิดเป็นศูนย์ CI อีกด้วย อย่างไรก็ตามในจังหวัดลพบุรี ซึ่งยังมีตัวเลขที่มีผู้ติดเชื้อรายวัน มีทั้งเพิ่มขึ้นและลดลง เป็นเพียงหลักสิบเท่านั้น และทางจังหวัดลพบุรีก็ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดสีส้ม ซึ่งมีอยู่จำนวน 47 จังหวัด ในขณะนี้ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วจำนวน 97.3% นะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน